มูลนิธิพิทักษ์สตรี เสนอความรู้ด้านกฎหมายสำหรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ตอนความรู้ด้านกฎหมาย และขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น ของผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ในประเทศไทย กฎหมายของประเทศไทย ภายหลังจากมีการช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กแล้ว จะต้องมีการคัดแยกตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยการสัมภาษณ์คัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 24 ชั่วโมง ทั้งนี้หากมีเหตุจำเป็น สามารถยื่นคำร้องต่อศาลขอขยายระยะเวลาได้อีก 7 วัน หลักเกณฑ์ว่าผู้ใดเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่นั้น เป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ มาตรา 6 ซึ่งแยกองค์ประกอบออกเป็น 3 องค์ประกอบดังนี้ ผู้ใดเป็นธุระจัดหา ซื้อขาย จำหน่าย พามา หรือส่งไปยังที่ใด การหน่วงเหนี่ยวกักขัง จัดให้ที่อยู่อาศัย หรือรับบุคคลใดไว้ โดยการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ข่มขู่ ใช้กำลังบังคับ หลอกลวง ลักพาตัว ฉ้อฉล ใช้อำนาจครอบงำผู้อื่นที่อ่อนด้อยกว่าตนในทางร่างกาย จิตใจ การศึกษา หรือทางอื่นใดโดยมิชอบ ที่ระบุไว้ในกฎหมาย การขู่เข็นว่าจะใช้กระบวนการทางกฎหมายโดยมิชอบ หรือการให้เงินหรือผลประโยชน์แก่ผู้ปกครอง ผู้ดูแลเพื่อให้ผู้ปกครองยินยอมให้ตนแสวงหาผลประโยชน์จากผู้ที่ตนดูแล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ เช่น ค้าประเวณี การผลิตหรือเผยแพร่วัตถุหรือสื่อลามก การแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่น การเอาคนลงเป็นทาส การนำคนมาขอทาน การบังคับใช้แรงงานหรือบริการ การตัดอวัยวะเพื่อการค้า หากผู้ใดกระทำการกับบุคคลตั้งแต่1คน ครบทั้ง3ข้อ บุคคลนั้นมีความผิดฐานค้ามนุษย์ โดยไม่ต้องพิจารณาว่าบุคคลนั้นจะอายุเท่าใด แต่หากเป็นการกระทำที่กระทำกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่จำเป็นต้องมีเรื่องของการกระทำในข้อ 2 แม้เด็กจะยินยอม ผู้นำเด็กมาแสวงหาผลประโยชน์มิชอบ ก็มีความผิดฐานค้ามนุษย์ และผู้ที่ถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ก็จะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ซึ่งมีกฎหมายให้ความคุ้มครองไม่มีความผิด ในการสัมภาษณ์คัดแยกจะพบกับเจ้าหน้าที่อย่างน้อย2คน ซึ่งบางครั้งอาจจะมีเจ้าหน้าที่ทำการสัมภาษณ์มากกว่า2คนก็ได้ แต่หนึ่งในนั้นคือพนักงานสอบสวน ส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นนักสังคมสงเคราะห์ หรือเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้ว จะต้องเล่าเหตุการณ์ที่เข้ามาทำงานให้เจ้าหน้าที่ฟังอย่างละเอียด เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้พิจารณาว่าเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หรือไม่ หลังจากสัมภาษณ์คัดแยก จะแบ่งผู้ถูกสัมภาษณ์ออกเป็น 3 กลุ่ม ประกอบไปด้วย 1. กลุ่มที่เป็นผู้เสียหาย 2. กลุ่มที่อาจจะเป็นผู้เสียหาย ซึ่งต้องรอการพิจารณาอีกครั้ง โดยทีมสหวิชาชีพ 3. กลุ่มที่ไม่ใช่ผู้เสียหาย กลุ่มที่เป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ได้มอบหมายให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า พม.เป็นผู้ดำเนินการให้ความคุ้มครอง และช่วยเหลือผู้เสียหาย โดยสิทธิผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จะได้รับมีดังนี้ 1. ได้รับการคุ้มครองความปลอดภัย ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ โดยสถานที่ที่ผู้เสียหายที่เป็นเด็กหญิง อายุต่ำกว่า 18 ปี จะต้องไปอยู่นั้นขึ้นอยู่กับสถานที่เกิดเหตุ ซึ่งสถานที่ได้รับการคุ้มครองอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสม สำหรับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่เป็นผู้หญิง ที่มีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป หากไม่ประสงค์จะอยู่ในสถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่กล่าวมาข้างต้น มีสิทธิ์ขอรับความคุ้มครอง ในฐานะผู้เสียหายและพยาน ในความผิดฐานค้ามนุษย์ โดยร้องขอต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ดำเนินมาตรการคุ้มครอง ในฐานะพยานในคดี เพื่อความปลอดภัยของตนเองและครอบครัว ซึ่งอาจถูกข่มขู่จากเอเย่นหรือขบวนการค้ามนุษย์ 2. การหลบหนีเข้าเมือง การแก้ไขข้อมูลในหนังสือเดินทาง ซึ่งไม่ตรงกับความจริง หรือการค้าประเวณี เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของประเทศไทย ต้องถูกดำเนินคดี แต่หากผู้ใดไม่สมัครใจมาทำงาน ถูกจัดทำเอกสารที่ไม่ตรงกับความจริงให้ หรือเมื่อเดินทางมาทำงานในประเทศไทยแล้ว ไม่เป็นไปตามข้อตกลง หรือเมื่อมาถึงแล้วถูกยึดหนังสือเดินทางโดยนายจ้าง ท่านต้องให้ข้อมูลเหล่านั้นแก่เจ้าหน้าที่คัดแยก เพราะหากท่านเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ท่านก็จะได้รับความคุ้มครอง ไม่ถูกดำเนินคดีในฐานความผิดดังกล่าว 3. มีสิทธิ์ได้รับความคุ้มครองเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว ซึ่งผู้เสียหายสามารถแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้งดเว้นการส่งเอกสารและการติดต่อที่บ้าน หรือครอบครัวของผู้เสียหาย เพื่อปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการถูกกระทำในความผิดฐานค้ามนุษย์อีกด้วย 4. สิทธิ์ได้รับเงินชดเชยความเสียหายจากรัฐ ซึ่งสามารถยื่นขอรับเงินชดเชย ในฐานะเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา โดยติดต่อที่กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม หรือสำนักงานยุติธรรมจังหวัดของแต่ละจังหวัด 5. สิทธิในการเข้าถึงความช่วยเหลือทางการเงิน เช่น ค่าใช้จ่ายในการเดินทางกลับประเทศ ภูมิลำเนา ค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดี เพื่อเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ค่ารักษาพยาบาล การจัดหาที่พักตามความเหมาะสม รวมทั้งค่าใช้จ่ายในการส่งเสริมการทำงาน เงินทุนเพื่อเริ่มต้นชีวิต หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฝึกอาชีพ ผู้เสียหายสามารถติดต่อขอรับเงินดังกล่าวได้ที่ พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ หรือหน่วยงานพม.
ต่อมาคือกลุ่มของผู้ที่อาจตกเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ แต่เนื่องจากยังไม่มีความชัดเจน ในระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่พิจารณานั้น จะต้องให้การคุ้มครองชั่วคราวตามมาตรา 29 ในระหว่างรอผลสำหรับกลุ่มนี้ พนักงานสอบสวนจะส่งให้พม.เป็นผู้จัดให้ได้รับการคุ้มครอง ในสถานคุ้มครองที่กล่าวมาข้างต้น หรือจัดให้อยู่ในบ้านพักเด็กและครอบครัวแต่ละจังหวัด หรือสถานที่ที่เหมาะสม สำหรับกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มที่ไม่ใช่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เนื่องจากการลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต การทำเอกสารเดินทางปลอม การขายบริการ การทำงานผิดประเภท ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย และผลักดันกลับประเทศต้นทาง ส่วนในกรณีของคนไทย หากมีอายุต่ำกว่า 18 ปี พนักงานสอบสวนจะส่งต่อให้พม.ประสานงานบ้านพักเด็กและครอบครัว และสถานคุ้มครองข้างต้น เพื่อให้การคุ้มครอง และกรณีที่มีอายุเกินกว่า 18 ปีแล้วนั้น พนักงานสอบสวนจะดำเนินการทางด้านกฎหมายต่อไป การสอบปากคำผู้เสียหายซึ่งเป็นเด็ก คดีเกี่ยวกับเพศ มีขั้นตอนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 133 ทวิ หรือเรียกสั้นๆว่า สอบปวิ การถามปากคำผู้เสียหาย หรือพยานซึ่งเป็นเด็ก พนักงานสอบสวนจะต้องจัดสถานที่สอบสวนที่มีความเหมาะสม มีนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ พนักงานอัยการ ล่ามแปลภาษา และบุคคลที่เด็กไว้วางใจ หรือร้องขอให้เข้าร่วมด้วย เช่น เจ้าหน้าที่มูลนิธิ พ่อแม่ ญาติ พี่สาว ในกรณีที่มีคำถามที่รุนแรง หรืออาจกระทบกระเทือนจิตใจเด็ก พนักงานสอบสวนสามารถถามผ่านนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ได้ เพื่อความสบายใจของผู้เสียหาย หรือพยานที่เป็นเด็ก หากเป็นการสอบสวนผู้เสียหายซึ่งมีอายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องมีนักสังคมสงเคราะห์ นักจิตวิทยา และพนักงานอัยการก็ได้ แต่ผู้เสียหายสามารถร้องขอให้พนักงานสอบสวนหญิง เป็นผู้สอบปากคำ เว้นแต่ผู้เสียหายนั้นยินยอม หรือมีเหตุจำเป็นอย่างอื่น ที่ต้องใช้พนักงานสอบสวนชาย โดยให้บันทึกความยินยอม หรือเหตุจำเป็นนั้นไว้ ทั้งนี้ผู้เสียหายจะขอให้บุคคลใดอยู่ร่วมในการสอบปากคำนั้นด้วยก็ได้ ซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้เสียหาย และในกรณีที่เป็นชาวต่างชาติ สามารถขอให้สถานทูตเข้ารับฟังการสอบปากคำได้ โดยผู้เสียหายร้องขอให้เข้าร่วม การพิจารณาคดีหรือสืบพยาน กรณีที่ผู้เสียหายมีอายุมากกว่า 18 ปี การสืบพยานผู้เสียหายจะต้องอธิบายต่อศาลหรือที่เรียกว่าเบิกความ ในห้องพิจารณาคดี ซึ่งมีจำเลย พนักงานอัยการ ศาล และทนายความของจำเลยอยู่ด้วย ทั้งนี้หากผู้เสียหายหวาดกลัว ผู้กระทำความผิด หรือมีความไม่สบายใจที่จะเบิกความในห้องพิจารณาคดี ผู้เสียหายจะร้องขอต่อศาลให้อนุญาตให้ผู้เสียหายเบิกความในอีกห้องหนึ่ง โดยใช้การถ่ายวิดีโอมาที่ห้องพิจารณาคดีก็ได้ ในขั้นตอนนี้ศาลพนักงานอัยการ และทนายจำเลย จะถามคำถามผ่านกล้องวิดีโอ การพิจารณาคดีหรือสืบพยานเด็ก จะต้องจัดให้มีสถานที่ที่เหมาะสม โดยพยานที่เป็นเด็กจะต้องอธิบายให้ศาลเข้าใจ หรือที่เรียกว่า เบิกความ ในห้องห้องหนึ่ง โดยมีการถ่ายวิดีโอมาที่ห้องพิจารณาคดี ในขั้นตอนนี้ศาลพนักงานอัยการ และทนายจำเลย จะถามคำถามผ่านนักจิตวิทยา หรือนักสังคมสงเคราะห์ ซึ่งจะนั่งอยู่กับผู้เสียหายในห้องทำหน้าที่กรองคำถามที่อาจมีความรุนแรง หรือกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้เสียหาย หรือพยานที่เป็นเด็ก ดังนั้น ผู้เสียหายหรือพยานที่เป็นเด็ก ก็จะสามารถตอบคำถามผ่านนักจิตวิทยาได้เช่นเดียวกัน ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ มีสิทธิในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน โดยสามารถเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนได้ 2 วิธี ได้แก่ 1. ให้พนักงานอัยการเป็นคนเรียก โดยพนักงานอัยการเรียกไปพร้อมกับคำฟ้อง 2. ผู้เสียหายเรียกเองตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 44/1 โดยใช้ทนายเป็นผู้เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนให้ ในกรณีนี้ แม้อัยการจะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนให้ผู้เสียหายแล้ว ผู้เสียหายก็สามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนตามวิธีที่ 2 ได้เพิ่มเติม ตามวิธีการที่กล่าวมา ไม่จำเป็นต้องเลือกใช้ช่องทางเดียว นอกจากนี้หากศาลมีคำพิพากษาเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนแล้ว ให้ถือว่าผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์คนนั้น เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา สามารถร้องขอให้กรมบังคับคดีดำเนินการยึด อายัด ทรัพย์สินของผู้กระทำความผิด เพื่อชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เสียหายได้ โดยที่ผ่านมาทางมูลนิธิพิทักษ์สตรีมีส่วนช่วยในการดำเนินการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หลายกรณี ซึ่งในการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน มูลนิธิพิทักษ์สตรี ใช้แนวทางในการกำหนดค่าสินไหมทดแทนดังนี้ 1. ค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบัน รวมทั้งในอนาคต 2. ค่าเสียหายต่อร่างกาย เช่น พิการ ถูกบังคับไปเสริมจมูก 3. ความเสียหายต่อสุขอนามัย 4. กรณีเสียชีวิต ค่าปลงศพ ค่าขาดไร้อุปการะ 5. ค่าสินไหมทดแทนความเสียหายต่อทรัพย์ที่ต้องเสียไป เช่น ค่าเดินทาง เงินกู้เพื่อใช้เดินทาง ค่าทำหนังสือเดินทาง เป็นต้น 6. ค่าเสียหายต่อชื่อเสียง 7. ค่าขาดประโยชน์จากการทำงาน เป็นต้น ซึ่งแต่ละกรณีก็จะได้รับเงินแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสภาพปัญหาที่เจอ หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการพิจารณาคดีหรือสืบพยานแล้วนั้น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะติดต่อกับครอบครัวผู้เสียหายหรือพยาน หากเป็นคนต่างชาติ จะต้องประสานงานระหว่างประเทศ เพื่อยืนยันที่อยู่และครอบครัวของผู้เสียหาย หรือพยานเหล่านั้น และดำเนินการส่งผู้เสียหายหรือพยานกลับบ้าน หรือประเทศต้นทางต่อไป ทั้งนี้กระบวนการทั้งหมดจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 3 เดือน แต่หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อ มูลนิธิพิทักษ์สตรี AAT เรายินดีช่วยเหลือท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ จัดทำโดย มูลนิธิพิทักษ์สตรี AAT สนับสนุนงบประมาณโดย